นี่บ่อปลาสถานที่
ทั้งกินเบียร์ทั้งกินเหล้า ผมแม่พะเนาะ
เราว่าเพื่อนข่อยเด้อพี่น้อง
เนี่ย
น้ำจิ้มหมูเด้อพี่น้องอาแนน อาแนนแห่งภูฮังนะฮะ อามาของต้อนบักพริกเนี่ย
นี่ของต้อน
ของต้อนเนี่ยมากกับบ่ได้เมื่อมือเปล่าเด้ จับยัดใส่รถห่างๆข่อยแล้วเมื่อน่ะน้อยใหญ่เนาะ
ไปแล้วบัดนี้มันเกิดบัดนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ได้ย้ายมาย้ายมาปลูกไว้
อ๋อเพิ่นมาจากสิงคโปร์ป่ะ
แม่นจ้ะ
อยู่กับพี่นางเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานเนี่ยม่วงกะซอ มื้อนี้สิงคโปร์ แม่ใหญ่กว่าหน้าคุณน้ำเต้าชิมเลย
ลงเดี๋ยวนี้ก็ได้จ้ะนี่
อีหลีตัว
ข่อยลืมเอากล่องหน่อยลงมา
ช่าง
ทั้งกินเบียร์ทั้งกินเหล้า ผมแม่พะเนาะ
เราว่าเพื่อนข่อยเด้อพี่น้อง
ที่ละเล่าตัวเป็นๆละนี่ของแท้เลย
โอ้ย
มีผู้มีวัด
เออไปถ่ายลงไป
บรรยากาศภูเขานี่ เดี๋ยวสิมาพาเรามาถ่ายถ้ำแถวนี้จะ บทจักเรื่องอยู่ดอก
แล้วซื้อหยังก่อนแล้ว แล้วซื้อหยังก่อนแล้วจะซื้อหยังก่อน
อันแน่น
อาแนนเด้อพี่น้องนี่
เนี่ย
น้ำจิ้มหมูเด้อพี่น้องอาแนน
เสริมสวย
อาแนนแห่งภูฮังนะฮะ
แน่น
นี่
พูนขึ้นไปเบิ่งถึงอัน
มันขึ้นบ่ได้มันมึนพลาดพลาด
บ่แม่นนี่แม่
อ๋อสวนบ่
สวนเฮาดิแม่
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายอยู่
สวนที่งาม
เออ ลาบปลาซอยลาบปลานี่
เออ
ปลาดุกหลายนั่น
ปลาดุกหลายมันมีโอกาสลงมารับพี่นางเนาะพี่น้อง
สายเฮ็ดกับเขา
สิได้กลับบ้านจักหน่อยนี่ผ่านมาจากไอ้กุชีนาไร่
อย่ามาคิดของ
ขามาของต้อนบักพริกเนี่ย
นี่ของต้อน
ของต้อนเนี่ยมากกับบ่ได้เมื่อมือเปล่าเด้ จับยัดใส่รถห่างๆข่อยแล้วเมื่อน่ะน้อยใหญ่เนาะใหญ่เราขึ้นนอนแห้งฝนตกพาฝนมาเลยพี่น้องเนี่ยพามาเอาฮับพี่นางนี่
ได้อยากได้ของตอน
ซาแจมาเลยส่วนข่อยมาแต่4 ทุ่มมื้อคืนนี่บ่เนี่ยแม่นบ่ครู่
แม่น
เออพ่อใหญ่สุวรรณนะมาถึงแล้ว
ว่าสิมานอนอยู่สะพาน
เออภูหังท่ากันโทนะฮะเดี๋ยวขากลับจะผ่านมาสุพรรณสะพานเทพนี่แหละ ครับครับครับ
แซ่บแซ่บจอดท้าย
เดี๋ยวของฝากของตอนนะ
รถอันหกล้อเขาบีบแต่อะไรมาสั่น ตันทางเขา
<laughs> เอาเรามาถึงแล้วนะฮะโอ้บ้านดงฮังบ้านภูฮังภูฮัง มาดูมะม่วงสิงคโปร์ใหญ่มากมากป้าดพัน
เมล็ดมันมาปลูก
บ่เอาเป็นเมล็ดบ่
จะเป็นเมล็ดมัน
นี่
เอาเสียบไว้แล้วบัดนี้มันเกิดบัดนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ได้ย้ายมาย้ายมาปลูกไว้
อ๋อเพิ่นมาจากสิงคโปร์ป่ะ
แม่นจ้ะ
อยู่กับพี่นางเด้อพี่น้องเด้ออยู่ท่ากันทั่วเฮานี่แหละ
นี่ล่ะต้นมันเป็นตะหักเด้เฮ็ดตะปอ
เออตุ๊ปะอยู่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่หรอกเนาะ
นี่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่เนี่ย
คุณน่ะหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
พวกงามงามเด้ มีหอดหางนกคุณล่ะ
เออ
หางมดแดงก็มีเด้อ
หน่วยกลมๆปักลักอยู่
หน่วยมันเป็นตาหาที่เด้นี่มันยังน้อยๆอยู่บ่ทันได้เต็มที่เด้เต็มที่มันที่สิใหญ่ส่ำหัว
ใช่ละเอาไปไกลกันมื้อนี้ก็ได้ ปาด เมื่อวานเนี่ยม่วงกะซอ มื้อนี้สิงคโปร์ แม่ใหญ่กว่าหน้าคุณน้ำเต้าชิมเลย โอ้ยมดแดงมดแดงมดแดง ห้างมดแดงห้างมดแดง
โอ้ยหน่วยบักแพง
โอ้มะม่วงสิงคโปร์พี่น้อง เอา ไป อยู่บ้านภูฮังนะพี่น้อง ทากันทั่ว ข้างหลังบ้านก็เป็นภูเขานี่แหละ นะฮะมีสนามนะ มาบ้านพี่นางมาหาพี่นาง กลับไปงานแต่งครับพี่น้อง เมืองวิวครับ โอเคครับ
บ้านน้อยๆจ้ะ
มีแต่สวนผลไม้รากไม้อยู่กลางภูเขา
เขามาอยู่ในภูอยู่กลางภูเขา
เสราบ้านเจ้าตรงไปวะ
ใช่มือ
ซ้ายมือเนี่ยเนี่ย
เลี้ยวซ้ายจ้า
จ้านี่
โอ
อื้ ม
นี่แหละนี่ก็เป็นโรงเรียนน้อยๆนี่โรงเรียนน้อย
ผู้หนุ่ยเนี่ยครับ หาผู้สาวให้ผู้หนุ่ยนี่ล่ะโรงเรียน
บ่ได้เด้อมันผิดศีลครับ
ผิดผีบ่เฮ้ย
ผิดศีลผิดศีล
มันผิดผีบ่
ผิดจ้า
ภูเขาเด้อพี่น้องเนี่ย
ศีลจ้าผิดศีล
บ้านนี่อยู่อ้อมภูเขาอ้อมนี่หลี
ๆภูเขาออกจ้ะเราสัญญาณมันก็บ่
โอ้
อืม
ค่อยถึงเพราะว่าเฮาอยู่ลม
งามงามงาม
ข้างหน้าเป็นภูเขาข้างหลังก็เป็นภูเขาครับไม่มีทะเลนะแถว
แล้ว แม่จ้ะเป็นภูเขาล้อมรอบ
ภูเขาล้อมรอบแล้วนะดู
นี้ครับ อืม
จ้ะ
ด้านหลังเลยด้านหลังด้านหลัง
แม่แม่
เริ่มมองหลุม
อืม
ปุ่น
เป็นกลางภูเขาไฟเก่า
แล้วเวลาเฮาไปหากินกะหากินได้ง่าย
อืม
ขึ้นภูไปนี่ก็ได้แล้วเพราะว่าสิเป็น
เดี๋ยวสิพามาหาหน่อไม้เด้อย่ามฝนเด้อพี่น้อง
น้องมองน้องไม้จังซี่นะ
สิมาหาหน่อไม้อยู่นี่
หากินง่ายอยู่
เออ
ไปเราก็ได้แนวกินของเราเลยดอก
เป็นบ้านลำพูพี่น้อง
แม่เลี้ยวขวา
ขวา
เลี้ยวขวาเด้อจ้าเลี้ยวซ้ายบ่ฮอดเด้อจ้า
จะสัตว์
อืมอืม
เลี้ยวซ้ายก็ออกมาทางที่ว่าเฮาตกขวดมาหั่นล่ะ
ทางเก่า
นั่นเห็นบ่เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่
เออ
อืม
บ้านเนาะ
นี่
โอ้เขาขายน้ำตัวนี้
ก็จะเป็นหมู่บ้านน้อยๆจ้ะแม่
มันใช่ช่องเห็นบ้าน ที่ภูเขาเนี่ยนะ
ป่าอ้อยป่ามัน
แม่จ้ะ
เขาล้อมรอบสวยจังเลยเนี่ย
เนาะป่ากล้วย
แล้วก็เฮือน
หนึ่งใน
เฮือนอยู่ทางหน้าพอดีคือดอกไม้อยู่
หนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งของกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนี่ย
อืม
สุดเขตของกาฬสินธุ์เนาะนี่เนาะ
จ้ะ
อืม
โอ้กาฬสินธุ์ว่าไม่นึกว่าท่าคันโทเหรอพี่น้อง
แม่จ้ะ ออกไปหันแล้วก็เป็นทางกันทั่วจ้ะ
อืม
นี่
อืม
ให้น้ำเต้ามา
ทะลุเป็นท่าคันโทเนาะ
ทำเป็นแลนด์มาร์ค
ท่าคันโทไปฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
แม่ตรงหันโค้งไปพุ่นจ้ะ
แล้วทะลุท่าคันโทไปเนาะ ไม่ได้ปีนปืนภูเนาะ มันไปตรงไหน
นี่จ้ะเฮือนหนูอยู่หลังซ้ายมือนี่
อ๋อใช่
ตรงไปนี่
ตรงไป
นี่ลานหลัง
จ้ะ
นี่
ใกล้จะถึงแล้วนี่เลย
ตำบลดงมูลแหละพี่น้อง
แม่นี่ล่ะ
ถึงแล้วจ้า
ท่าคันโท
นี่ล่ะหลังขาวๆนี่ล่ะเฮือนหนู
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วเอา
แม่นี่ล่ะจ้ะบ่มีผู้อยู่แล้ว
โอ้
เห็นไว้ไม่มีคนมา
อืม
เฮ็ดไว้บ่มี
อยู่
สวยงาม
คนอยู่จ้ะ
เบิ่งคนอยู่แต่ว่าลังเบียร์เต็มเลยจ้า
น้องชายอันเดบมันไป